รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กองทัพภาคที่ 3 เปิดปฏิบัติการบินทิ้งน้ำดับไฟในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลดผลกระทบหมอกควันให้ประชาชนช่วงสงกรานต์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามสั่งการของพลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพบก และคณะกรรมการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศ เพื่อความยั่งยืนของรัฐบาล ให้นำเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป MI-17 เข้าสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าภาคเหนือ เพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2567 ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละออง PM 2.5 ในช่วงสถานการณ์วิกฤตวานนี้ 11 เมษายน 2567 กองทัพภาคที่ 3 ได้สั่งการใช้เฮลิคอปเตอร์ทั่วไป MI-17 บินทิ้งน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ป่าภูเขาสูง ตำบลเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 10 เที่ยวบิน ปริมาณน้ำรวม 30,000 ลิตร โดยได้บูรณาการร่วมกับกำลังทางภาคพื้น เพื่อดับไฟให้ได้เร็วที่สุด ป้องกันไม่ให้เกิดฝุ่นและควันเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควันและฝุ่นละอองในอากาศน้อยลง ให้การขจัดปัญหามลพิษทางอากาศเป็นไปด้วยความยั่งยืนตามนโยบายรัฐบาล ภาพข่าวทีมข่าว V13 รายงาน